ตอนนี้ผมอยู่ในรถ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
Toyota Fortuner ทีอาร์ดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าติดอะไรบ้างนะครับ คันนี้ติดตั้งจอ Tesla นะครับ Android นะฮะ นี่ครับนี่เล่น YouTube อยู่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูไม่ได้พามาดูในส่วนของจอ Tesla ผมจะพามาดูในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ นี่ฮะ ผมตีไฟเลี้ยวนะครับ นี่ฮะ กล้องรอบคันนะครับ นี่ฮะ ดูภาพครับ สุดยอดไหมฮะ แล้วเห็นเส้นตรงนี้ไหมเอ่ย เลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ นี่ฮะ นี่ตัดไปละนะครับ ผมตีไฟเลี้ยวขวานะครับ ให้ดูรูปนะฮะ รูปรถนะฮะกับความสมจริงนะครับ นี่ฮะ เลี้ยวซ้ายนะครับ เห็นไหมฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ นี่เห็นแบบ ทรี ดี ของจริงเลยนะครับ ผมเข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่นะฮะ ปึ๊บปั๊บนะครับ อ่ะ เข้าเกียร์ถอยนะครับ นี่ครับภาพมาแล้วนะครับ เส้นเลี้ยวนะครับ อันนี้จะบอกเลยว่าระยะในการตีโค้งหรือตีวงเนี่ยพ้นหรือไม่พ้นนะครับ ก็จะมีองศาบอกแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ รวมถึงด้านหน้านะครับ พอผมเข้าเกียร์ดีนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือขับจริงๆนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงเป๊ะเห็นกำแพงด้านขวามือผมไหมนะครับ ตรงมากๆนะครับ เนี่ยฮะ เส้นการเลี้ยวตามพวงมาลัยผมด้วยนะครับ นี่คือความเจ๋งของกล้อง ทรี ดี ตัวใหม่ที่บอกเลยภาพคมชัดมากๆนะฮะ นี่นะครับ ครบนะครับ ครบจบแบบนี้นะครับกับ Toyota Fortuner นะครับ ติดตั้งได้นะครับ มีเส้นเลี้ยวตามพวงมาลัย มีจอ Tesla นะครับ คมชัดแบบนี้ต้องที่ Mirage Audio ที่เดียวนะครับ เบอร์โทร ศูนย์สอง ครับ สามแปดสาม สี่ห้าห้าห้า นะครับ ส่วน ไลน์ ไอ ดี นะครับ พิมพ์ at sign ตามด้วย Mirage Audio แค่นั้นเองนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
Happy, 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 happiness on road. Happy, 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 happiness on road. Happy, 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 happiness on road. Happiness on road, road, road. และกูเชื่อว่า perfect เอ้ที่นี่มันโคตรจะ perfect.